โอเคค่ะ อันนี้เป็นอีกงานหนึ่งนะคะ ที่ให้เราทำนะคะ อาจารย์ให้ส่วนประกอบต่างๆของคอมพิวเตอร์นี้มานะคะ เราให้เราจัดนะคะ จะย่อจะขยายหรือจัดเรียงยังไงก็ได้ อยากได้ด้านหลังของ All-in-one Computer เครื่องนี้เป็นยังไงก็จัดได้เลยนะคะ อย่าซ้ำกันนะ ให้แบบออกแบบเป็นแบบไอ้ที่ตัวเองชอบนะคะแบบอาจารย์ชอบอาจารย์ชอบ USB port เยอะๆนะคะ อาจารย์ก็จะ copy มันออกมาเยอะๆเลยนะคะ นะคะ อาจารย์อยากได้ USB port สักประมาณแบบสัก8อันเลยแล้วกันชอบมากขอเรียงไว้ด้านบนสุดของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ ชอบมากเลย10อันเลยก็ได้ขอเพิ่มอีก2อัน นะคะ โอเค แล้วก็มี audio นะคะ audio port นะคะ หรือว่าเรียกว่า microphone port ก็ได้กับ headphone port นะคะ แล้วก็ อยากได้ disc reader นะคะ อยากเป็น DVD reader นะคะ แล้วก็มี micro USB นะคะ เราจะได้ต่อมือถือเราได้นะคะ ไม่ก็ต่อพวก thumb drive แล้วก็อยากได้ micro SD card reader ด้วย stand นะคะ ก็ใส่ลงไปตรงกลาง หรือใครอยากแฟนซีจะใส่ stand ข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้แบบคอมพิวเตอร์แนวตั้งไว้วาดรูปที่เป็นแนวตั้งก็ได้นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ยังชอบอินเทอร์เน็ตแบบนี้อยู่ไหมเพราะมันรู้สึกมันเสถียร Wi-Fi หรือเปล่า ถ้าของมหาลัยนะ ก็ยังชอบใช้สายนี้อยู่นะคะ แล้วก็ขอ HDMI ด้วย HDMI port ไว้ตรงนี้ แล้วก็ใครอยากได้พัดลมไหมคะ บางปัจจุบันบางอันก็ไม่มีแล้ว บางอันก็ยังมีอยู่เนาะนะคะ พัดลมอ่ะพอคุณทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะให้คุณนะคะ ได้เขียนประโยคนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เอาไมโครโฟนใส่ไปหน่อยดีกว่า อันนี้ไมโครโฟนของเป็นแบบไมค์แบบที่ไม่ต้องเสียบสายอะที่มันมากับเครื่อง บางทีก็ไว้ตรงนี้บางทีไว้ข้างบนเนาะนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเขียนประโยคนะคะ อันนี้จะให้คุณเขียนทั้งหมด กี่ประโยคดีล่ะ เอาสัก5ประโยคนะคะ5ประโยคแล้วกันนะคะ อาจารย์ก็บอกว่ามี USB port อยู่ประมาณ10อันอยู่เหนือพัดลม ก็เป็นมี10อันก็จะเป็น there is หรือ there are เป็น there are 10 USB port นะคะ อยู่เหนือพัดลม above the fan นะคะ อันนี้ก็เป็นประโยคแรกเสร็จแล้ว ต่อไปอาจารย์บอกว่าอยากมันมีไมค์นะคะ มีไมโครโฟนนะคะ อยู่ทางด้านขวาของ USB port นะคะ แล้วก็บอกว่า there is นะคะ ไมค์มีอันเดียวใช้ there is นะคะ a microphone on the right นะคะ ที่แปลว่าขวานะคะ side นะคะ แปลว่าด้าน of อยู่ทางด้านขวาของ 10 นะคะ ก็คือ 10 นะคะ USB port มีไมโครโฟนอยู่ทางด้านขวาของ 10 USB port นะคะ 10 USB port เห็นไหมอาจารย์ port มี S ด้วยนะคะ เพราะว่ามีหลายอัน ต่อมาบอกว่าเจ้าอาจารย์มีแฟนเนี่ยทับโลโก้ของคอมพิวเตอร์อันนี้นะคะ อาจารย์ก็เขียนว่า there is a นะคะ fan on top of ก็ได้หรือ on เฉยๆก็ได้นะคะ on the logo of this computer นะคะ ใช้คำว่า computer หรือคำว่า machine ก็ได้นะคะ หรือเธอจะเอาเต็มยศเลย all in one computer นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์แบบ all in one ใช่ไหม There is a fan on the logo of this computer นะคะ โอเค อะไรอีกดีนะ เอาแบบมี Ethernet port หรือว่ามีอะไรดี HDMI port on top of two audio port ก็ได้นะคะ แล้วก็บอกว่า there is a H เขียนตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ HDMI port นะคะ on top of หรือใช้คำว่า above ก็ได้นะคะ on top of two นะคะสองนะคะ ออาจารย์เขียนผิด audio นะคะ audio port มี s ด้วยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะอีกประโยคเดียวเองนะคะเราอาจจะบอกว่ามีอะไรดี ถ้าคุณเขียนนี้ไปแล้ว คุณอาจจะบอกว่ามีไมโครโฟน port นะคะ อยู่ทางด้านซ้ายของ headphone port ก็ได้ ก็จะเป็นเดี๋ยวจะที่เต็มแล้วเดี๋ยวขอพูดเอาแล้วกันนะคะ ก็จะเป็น there is a microphone port นะคะ on the left side of headphone port ก็ได้ได้หลายอย่างเลยนะคะ There is Ethernet port นะคะ above micro SD port อะไรก็ได้นะคะ micro SD reader อย่างเงี้ยนะคะ โอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ กดไลค์กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ